ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาคุยกันต่อนะคะโหกำลังสนุกเลยทีเดียวคุณผู้ชมคงตื่นเต้น ย้อนกลับให้ฟังนะคะ ตึกนี้นะคะเฮียแปะสร้างขึ้นมาด้วยเงินสิบล้านนะคะโอ้โหยอมทุบตึกเก่าทิ้งเสียเงินเป็นล้านกว่าบาทเกือบสองล้านนี่มาสร้างตึกใหม่นี้ปุ๊บเสร็จในปีสี่สิบ
ครับ
ใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยกลางปีใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เศรษฐกิจ ฟุบเลย
ลดค่าเงินบาทวันที่สองวันที่สองกรกฎาคมสี่สิบ
ค่ะ
สร้างเสร็จประมาณเดือนมิถุนา
อ๋อสร้างเสร็จก่อนนิดเดียวไม่กี่เดือน
ตอนนี้เดียวอ่าก็กำลังเริ่มจะต้องใช้สตังค์แล้วซื้อของเข้าอ่าเพื่อเปิดกิจการ
หลัง จะเปิดกิจการแล้วอืมตอนนั้นกะว่าจะเปิดเป็นอะไรบ้างนะคะมี
ก็จะขายนี่นะก็คือขายอาหารนี่ฮะ
ร้านอาหารมี
ขายอาหารขายกาแฟขายอาหารขายของฝาก
ขายกาแฟขายของฝากเนี่ยนะคะ
ครับ
เปิดได้ไม่กี่เดือนเศรษฐกิจฟุบเลย
ยังไม่ทันเปิด
ยังไม่ทันเปิด
ยังไม่ได้เงินเลย
สองสามเดือนกำลังจะเอาของเข้ากำลังจะเอาของเข้ายังไม่ได้เงินเลย
ยังไม่ได้เงินกำลังจะอ่ากำลังติดกำลังตกแต่งกำลังติดแอร์
อืม
แอร์ใส่ไม่ครบเลยครับเนี่ยได้แอร์ไปสามสี่ตัว
โอ้แล้วแล้วตอนนั้นเป็นยังไงใจเสียไหม
มันจะว่าไงล่ะครับ
คุณเล็ก
คือมันเกิดตอนนั้นมันไม่เสียหรอกถ้าว่าตามหลักจริงๆแล้วคือในชีวิตผมเนี่ยนะผมเป็นคนค่อนข้างจะยังไงมีความ คือผมเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง
อืม
นะ ตอนลดค่าเงินบาทใหม่ๆนี่ไม่ได้เสีย ไม่
ไม่ใจเสียเลยเหรอ
ไม่เสียอะไรเลยไม่ได้มีอะไรเลยก็เฉยๆก็ต้องทำต่อ
โอ้
แต่ไปสักพักหนึ่งเริ่มแล้ว คือแบงค์ทวงหนี้
อ๋อเริ่มเริ่มมาใจเสียตอนตอนแบงค์เริ่ม
อ่าเขาก็เริ่มทวงอ่าเพราะเราก็ธุรกิจอื่นเฮ้ยมันชักจะหนักไปเรื่อยหนักไปเรื่อยหนักไปเรื่อยใช่ไหมครับ
โทรมาหาเราอืม ตอนนั้นยังมีกิจการเอ่อรับเหมาก่อสร้างอยู่ไหมคะ
ก็มีก็ยังมีอยู่ยังมีอยู่ต้นไม้ก็ลงไว้มีอะไรหมดตกลงมัน
อืม แต่นี่เพิ่มขึ้นไหม
มันก็ไม่มีอ่ามันเพิ่มนี่ดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นตลอดรายได้มันไม่เข้าไงฮะอะไรก็ขายไม่ได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
อ๋อ โอ้ตอนนั้นนี่
ไม่มีรายได้
คุณผู้ชมลองนึกย้อนไปเมื่อแปดปีที่แล้วนะคะในปีสี่สิบนี่กิจ
ก็พังกันหมดแหละ
เศรษฐกิจนี่แย่มากๆหันหันเอ่อหันมาถามเฮียแป๊ะเฮียแป๊ะบอกว่า
ยิ่งใหญ่ยิ่งพัง
ไม่ตกใจ แต่คนดูฮวงจุ้ยนะ
ผมมาห่วงที่สุดเลยอาจารย์บุ๊งอ่ะ
เออ และกำลังจะถามอาจารย์บุ๊งอาจารย์บุ๊งตกใจไหม
สงสัยนอนไม่หลับอ่ะ หลายเดือนเลย
ไม่เคยเลย
เรามาแก้ให้เขาเดี๋ยวก่อนเรามาแก้ให้เขาเขาสร้างตึกขึ้นมาเอ่อปีสี่สิบปุ๊บยังไม่ทันเปิดกิจการเลยเศรษฐกิจฟุบหวบโอ้โหและและยังไงคะอาจารย์บุ๊ง
ไม่ตกใจเลย
อาจารย์บุ๊งนอนไม่หลับหลายเดือนนะ
ถ้าผมถ้าผมตกใจผมไม่กล้าการันตี
อ๋อ ยังไงอาจารย์บุ๊งมั่นใจว่าขึ้นแน่ๆนะ
เล็ก คุณเล็กต้องเข้าใจนะฮะวิชาการก็คือวิชาการ
อืม
ศาสตร์ก็คือศาสตร์ศิลปศาสตร์ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
อืมค่ะ
ผมคำนี้ผมว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แต่ถ้าไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ผมกล้าการันตีคุณแป๊ะเหรอ
ไม่ว่าจะมีมี อะไรเขาเรียกอะไรคะสิ่งแวดล้อมหรืออะไรมากระทบเนี่ย
เศรษฐกิจต่างๆของโลกผมไม่เคยมายเรื่องนั้นเลย
อืม
มายแต่ว่าที่ของเราถูกหลักหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าถูกหลักมันก็เข้ามาเอง
โอ้โหแล้วจากอืม
จบเอง แล้วผมการันตีกับแกด้วย
การันตีการันตีนี่หมายถึงกี่กี่เดือนกี่ปีอย่างที่อาจารย์เคยบอกคะ
ไหนพี่แป๊ะลองบอกคุณเล็กทีว่ากี่ปี
<laughs> ก็
อาจารย์บุ๊งเขา
อาจารย์บอกว่าภายในสามสี่ปีก็คือหมด
ภายใน สามสี่ ปีหนี้สินที่มีเป็นสิบสิบล้านนี่หายหมด
อ่าก็คือหมด
เหรอคะ
ใช่ สามสี่ปีผมก็หมายความว่าผมก็ปลอดหนี้
แล้วเป็นตามนั้นไหม
อะไรนะครับ
แล้วเป็นไปตามที่อาจารย์บุ๊งพูดไหมคะ
มันก็อยู่ที่ผมอีกแหละ
<laughs> ต้องถามตรงๆว่าเป็นอย่างนั้นไหม
ก็อยู่ที่ผมอะผม
ทุกวันนี้
ผมก็บอกอาจารย์บุ๊งอาจารย์บุ๊งก็ถามเรื่องหมดหรือยังใช่ไหมฮะมันอยู่ที่เราอะฮะจะยอมหมดหรือไม่ยอมหมดพอทำเยอะ
ใช่ หมายความว่าไงหนูไม่เข้าใจ
ก็มันลงทุนต่อมันก็ไม่หมดใช่ไหมครับ
อ๋อ
ถ้าเราไปซื้ออย่างอื่นเพิ่มอีกมันก็ยังไม่หมด
อืมงั้นต้องถามจริงๆแหละว่าทุกวันนี้หนี้สินหมดแล้วหรือยัง
มันก็อย่างที่ผมบอกต่อเมื่อกี้นี่นะฮะ
อ๋อแปลว่าต้องไป
อยู่ที่เราพอใจหรือเปล่า
สร้างกิจการอีกไปซื้อไปซื้ออะไรมากขึ้นอีก
ถ้าเราถ้า ถ้าจะสร้างมันก็ไม่หมด
อื
ถ้าจะสร้างมันก็ไม่หมดถ้าไม่สร้างใช่ไหมฮะ
ม อืม
มันก็หมด
แต่ว่าเอางี้ล่ะสบายตัวขึ้นไหมจากตอนนั้น
ก็สบายใจ
อืม
ตัวเนี่ยนะฮะ คือผมบอกแล้วผมเป็นคนทำงาน
อืม
นะครับวันไหนไม่ได้ทำมันก็รู้สึกมัน คือเราเป็นคนทำเราเป็นคนสู้เราเป็นคนทำงานแต่ใจเนี่ยถ้าใจมันสบายมันก็โอเค
อ๋อเอาเป็นว่าสบายใจขึ้น
มันสบายใจก็โอเค
ตอนนี้ไม่ต้องมาปวดหัวว่า
แสดงว่าเฮียแป๊ะนี่มั่นใจมากเลยเหรอครับ
เราไม่ต้องกังวล
มั่นใจขนาดไม่มีท้อเลยนะไม่มีไม่มีเป๋เลยเหรอ
เออ กำลังจะถามว่ามีท้อแท้บ้างไหมใน
ไม่มี
เพราะ
ช่วงปี
เป๋
ว่า
สี่สิบเนี่ย
ปีสี่สิบ นั่นมันโอ้โหผมเองเนี่ย
ใช่
นอนไม่หลับเลยพอพอพอค่าเงินบาทลอยตัวปั๊บเนี่ยผมรับราชการแท้ๆนะเขาบอกว่า
หลายหลายคนอ่าหลายหลายคน
สบายที่สุดผมเองยังนึกเลยเฮ้ยแล้วลูกแล้วเมียลูกต้องเรียน่
ใช
ผมเองผมยังนอนไม่หลับเป็นเวลานานเลยผมเลยมานึกถึงว่า
ใช่ อ่า
เฮียแป๊ะกับอาจารย์บุ๊งเนี่ยสงสัยนอนไม่หลับเป็นปี
คุณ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 เล็กครับ คุณเล็กมองว่าในสภาพตรงนี้จะมีผึ้งสักตัวไหม
อะไรนะคะ
ผึ้งอ่ะผึ้งอ่ะ
หมายความว่ายังไงคะไม่เข้าใจ
ผึ้งอ่ะผึ้งที่บินไปบินมาผึ้งอ่ะ
ไม่มีค่ะไม่มี
มีมดสักตัวไหมมด
ไม่มีค่ะ
ได้อยากจะหามดมาสักตัวไหมล่ะ ทำไงเขาน้ำตาลวางไว้เดี๋ยวมันมาเอง
อ๋ออาจารย์กำลังเปรียบเทียบหมายถึงลูกค้าหรือเปล่าคะ
ครับนี่พูดนี่พูดให้ฟังนะที่เอาเอาน้ำตาลวางก้อนหนึ่งเดี๋ยวมดมันขึ้นมาเอง
อืม ค่ะ
คุณเล็กรู้ไหมมดมันขึ้นมาได้ยังไงด้วยระบบโซน่ามนุษย์ก็ต้องอาศัยโซน่าเหมือนกัน
อ๋อ
หลักเดียวกันนั่นแหละ ว่าถึงสร้างขึ้นมาผลการันตีแกได้
อ๋อทีนี้
ครับ
คงจะต้องถามหันมาทางคะ
แต่แต่แต่คุณเล็กครับ ไม่ใช่สร้างอย่างเดียวนะฮะก็ต้องขยันสู้ด้วยนะฮะ
ใช่
นี่คือหลักการนี่ต้องหลักการนะฮะ
เลยกำลังจะถามว่าเฮียแป๊ะพลิกกิจการได้ยังไงคือในช่วงนั้นเนี่ยปี สี่สิบ เนี่ยเมื่อเอาของเข้าแล้วเนี่ยเอ่อ พอพอเศรษฐกิจจะล้มหรืออะไรก็ตามเนี่ยเฮียแป๊ะก็ยังยังต้องซื้อของเข้ามาในร้านอยู่ดีถูกไหมคะ
ใช่
ดำเนินการกิจการร้านต่ออยู่ดี
ใช่
ทีนี้มีอะไรติดขัดบ้างไหมมีอะไรที่ทำให้เรา
อ๋อมีแน่นอนมันมีอยู่แล้ว
อืมอืม
เพราะว่าพอมันลดค่าเงินบาทปัง ไอโอดีเราจะเบิกมันก็เบิกไม่ได้ถูกไหมฮะเราจะซื้อของเข้าเราก็ซื้อไม่ได้เพราะเขาหยุดหมดเขาไม่ให้
อืม จะมีเงินเพิ่มเข้ามาก็มีไม่ได้อืม
แถมแถม อ่าไอ้นี่เก่าเขาก็ทวงเราอ่ะ
ค่ะเอาแล้วตอนนั้นทำยังไงแก้ยังไง
ขายขนมเปี๊ยะ
โอ้คิดแปลก
ไม่ได้แปลก
คิดยังไงจะขายนมเปี๊ยะทั้งทั้งที่
เริ่มต้นก็คือจะทำขนมไอ้จะทำขายอาหาร
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็มาคิดว่าเอ๊ะงั้นก็ทำขนมดีกว่า
อืม ทำขนมที่พูดถึงหมายถึงขนมเปี๊ยะนี่ใช่ไหมคะ
ก็ ใช่เดิมเนี่ยขายกาแฟอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ ทำขนมเปี๊ยะ
อืม
แถมให้ลูกค้าวันละสี่สิบลูก
อ๋อไม่ได้ขายคือขายกาแฟอันนี้
ใช่
นะคะแล้วก็เป็นขนมเปี๊ยะเนี่ย
สามสิบห้าบาทแถมขนมเปี๊ยะหนึ่งชิ้น
แถมขนมเปี๊ยะโอ้น่ารักเชียว
ก่อนนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะอย่างนี้เราก็ไปซื้อขนมเปี๊ยะใหญ่มาแล้วมาตัดตัดตัดเราก็มีความรู้สึกว่า ลูกค้าก็จะคิดไหมว่าของเหลือมั่งของอะไรมั่งเอ๊ะน่าจะเป็นก้อนชิ้นเดียวกันนะมันน่าจะโอเคเล็กๆเลยทำขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อมาว่าขนมเปี๊ยะปิ้ง
อืมอืม อืมเพราะมันปิ้งเอาไปปิ้งเหรอคะ
ใช่ไหม ฮะแล้วก็ตั้งชื่อขึ้นมานะว่าขนมเปี๊ยะปิ้ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็เสิร์ฟไปกับกาแฟ
โอ้น่าสนใจ ค่ะ
อันนี้คือ มาเอาเอาจริงๆก็คือ ปี สี่สิบ พอลดค่าเงินบาทปั๊บ
อืม
ก็ต้องมาเอาจริงแล้ว
อืม
หมายความว่ามานั่งปั้นแล้ว นะฮะ
สรุปสรุป
แล้วแล้วก็เอาไปให้คุณชายหม่อมนาศรีชิม
ค่ะ อืม
กับปลาช่อนแดดเดียว
โอ
แล้วคุณชาย้ก็ให้เชิญชวนชิมมาวันที่สามกรกฎาคม
อืม
สี่หนึ่ง
อืม
หนึ่งปีเต็มๆนะฮะก็ได้มา
คือ คืออันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเอ่อคุณผู้ชมต้องต้องฟังดีๆว่าแหมกิจการขนมเปี๊ยะอันนี้ต้องขอพูดตรงๆว่าหลายคนจะเอ๊ะเรามีหนี้เป็นสิบล้านยี่สิบล้านหนี้เยอะแยะ เรา เราเปิดกิจการขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะขนมเปี๊ยะมันจะ กู้หนี้คือกู้หนี้กลับมาได้หรือมันจะทำให้เราหมดหนี้หมดสินได้หรือนี่มันเรื่องเป็นเรื่องแปลกเลยจริงๆเพราะฉะนั้นเเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนให้คุณผู้ชมได้ได้ พบกับ วิธีทางวิถีทางของการต่อสู้ของคุณแป๊ะในตอนหน้าด้วยนะคะเรื่องราวของเฮียแป๊ะยังไม่จบนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาของเราหมดแล้วเหมือนน่าเสียดายจริงๆเล็กอยากจะรู้ค่ะเล็กเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็อยากจะทราบเช่นเดียวกันนะคะว่าเฮียแป๊ะใช้วิธีคือจริงๆแล้วเนี่ยแหมอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าคนเราเนี่ยบ้านห้าสิบนะตัวเราเองสามสิบใช่ไหมคะแล้วก็อะไรนะคะจริยธรรมคุณธรรมอีกยี่สิบเพราะฉะนั้นเราเฮียแป๊ะตอนนี้มีแล้วนะคะมีบ้านห้าสิบละหรือสถานที่กิจการเนี่ยมี
ครับ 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 ยี่สิบฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้น ตอนหน้าจะมาดูว่าเฮียแป๊ะทำอย่างไร ที่สร้างกิจการนี้ขึ้นมาจนประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะคะค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวของเอ่อกิจการ Daily Hut วันนี้
ครับ ครับ เด ของเดดีครับนะ
นะคะ
นั่นก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ
อืม
คือตอนนี้เป็นเป็นแค่ตัวอย่างที่ท่านจะต้องใช้วิจารณญาณในการคิด และไตร่ตรองเพราะคนขนาดปริญญาโทจากอเมริกากล้าทุบตึกทั้งหลังแล้วก็สร้างกันใหม่ตามหลักของผมนี่แล้วประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ อืม อาจารย์กำหนดให้หมดเลยแม้กระทั่งสีพื้นสีผนังสีอะไรโต๊ะ
ในที่สุด ครับ ครับทุกอย่างฮะ แม้กระทั่งแม้กระทั่ง
โต๊ะเก็บเงินโต๊ะอะไรจะต้องหันทางไหนอะไรเงี้ย
<laughs> แม้กระทั่งเสาก็ต้องใช้เสาเหลี่ยมเสากลมไม่ได้
อืมค่ะ
คุณเล็กครับวิชาที่เรารู้ๆกันคือทางสามแพร่งหนึ่ง
อืม
คือคานสอง
ค่ะ
นะฮะจะไม่ดี พวกนี้เอ่อจะไม่ดีแต่ผมชอบมากแต่สีแดงที่เขาบอกดีแต่ผมไม่ชอบผมกลัว
อืม
นี่หลายอย่างที่เรื่องน้ำอย่างหนึ่งซึ่งสามารถกำหนดเป็นกำหนดตายกับ ชีวิตมนุษย์ได้แต่เขาไม่เข้าใจครับ
ค่ะ ก็เป็นก็เป็นสูตรที่ของอาจารย์ก็จะจะแปลกแล้วก็ดูแตกต่างกว่าจากสูตรศาสตร์อื่นๆค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะให้อาจารย์ได้ช่วยแก้ไขหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะปรึกษาอะไรกับอาจารย์นะคะก็เขียนจดหมายเข้ามาได้ค่ะที่ตู้ปนสามเจ็ดเจ็ดปนจลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ค่ะ หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สอง หนึ่ง สาม สามนะคะศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า ศูนย์ เก้า สาม เจ็ดค่ะหรือ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า หนึ่ง ถึง สอง นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด สาม หรือ ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า สอง แปด ห้า สอง ค่ะค่ะก็วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของเอ่อเฮียแป๊ะไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะคอยติดตามต่อในคราวหน้านะคะ
ครับ ครับ นี่คือข้อเปรียบเทียบระหว่างฮวงจุ้ยจีนโบราณ กับวิชาการแขนงใหม่
อืม
ไปเปรียบเทียบกันแล้วท่านใช้วิจารณญาณในการคิดในการไตร่ตรอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านจะได้ประโยชน์ท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์ที่สุดมากที่สุดครับ
ค่ะจะน่าสนใจอย่างไรคอยติดตามชมในคราวหน้านะคะแต่ว่าวันนี้เวลาเราหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ